คนไข้อยากรู้คุณหมออยากตอบ คุณหมอคะ เช็คอย่างไรว่าลูกเป็นสมาธิสั้น หรือแค่ซนตามวัยคะ
เด็กที่เป็นโรคในกลุ่มของสมาธิสั้นนะคะ จะมีลักษณะที่คุมตัวเองได้ค่อนข้างน้อยกว่าเด็กซนตามวัยปกตินะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยจากกิจวัตรประจำวันหรือการเล่นปกติตามวัยนะคะ หรืออาจจะฟังนิทานนะคะ สังเกตได้เลยว่าลูกเราเนี่ยจะค่อนข้างจดจ่อได้น้อยสั้นๆ เปลี่ยนความสนใจเร็ว อาจจะเปลี่ยนของเล่นเร็วเล่นแป๊บๆ แล้วก็ไปหยิบไปรื้อของเล่นใหม่ แล้วก็เดินวนไปใหม่นะคะ ถ้าเป็นเด็กที่เริ่มเข้าวัยเรียนเนี่ยอาจจะเห็นลักษณะของขี้หลงขี้ลืม ทำของใช้หายบ่อยๆนะคะ หรือไปสอบถามคุณครูได้เลย คุณครูอาจจะบอกว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยจดจ่อ ฟังคุณครูไม่ค่อยได้นานนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้น้อย เปลี่ยนความสนใจเร็ว วอกแวกเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นอาการเตือนนะคะ ว่าลูกของคุณเนี่ยอาจจะเข้าข่ายโรคสมาธิสั้นได้นะคะ
สามารถติดตามสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube ไลน์ และ TikTok โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์นะคะ